สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ RU Know? คุณอยากรู้เราอยากให้ความรู้ดีๆ อยู่ที่รามคำแหงครับ รายการแนะนำหลักสูตรการเรียนการสอนของคณะต่างๆ ภายในรอบรั้วมหาวิทยาลัยรามคำแหง และยังทำให้คุณผู้ชมนะครับที่สนใจจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้ตัดสินใจเลือกเรียนในคณะที่ใช่และสาขาที่ชอบอีกด้วย ในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่นี่เขามีหลักสูตรการเรียนการสอนกันยังไงบ้าง คุณผู้ชมตามผมมาได้เลยครับ ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2517 และได้จัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ตามกรอบมาตรฐานมาจนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลากว่า 44 ปี โดยมีจุดมุ่งหมายตามปรัชญาคือ ฟิสิกส์เพื่อการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อมุ่งมั่นสร้างบัณฑิตให้มีความรู้ ความเข้าใจด้านฟิสิกส์ ประยุกต์ใช้ความรู้อย่างสร้างสรรค์กับศาสตร์อื่น ๆ ในชีวิตประจำวันได้ และผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพสู่สังคม ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ตั้งอยู่ที่อาคารคณะวิทยาศาสตร์ หรือ SCO ชั้น 2 และอาคารปฏิบัติการหรือ SCL ชั้น 6 ถึงชั้น 7 ครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าภาควิชาฟิสิกส์เขาเรียนอะไรกันบ้าง งั้นเราไปถามอาจารย์ที่สอนอยู่ในภาควิชานี้กันดีกว่าครับ
เรามีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเชิงทฤษฎีอย่างหลากหลาย นอกจากจะเป็นเชิงทฤษฎีในขั้นพื้นฐานแล้ว ก็ยังมีขั้นสูง เช่นทฤษฎีสัมพัทธภาพ ทฤษฎีควอนตัม ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าเป็นทฤษฎีที่น่าตื่นเต้น หรืออาจจะดูแปลกประหลาด นอกจากนั้นเรายังจัดการเรียนการสอนในวิชาเชิงประยุกต์ เช่นเทคโนโลยีพลังงาน เซลล์แสงอาทิตย์ หรือเทคโนโลยีทางอิเล็กทรอนิกส์ก็มี ซึ่งเป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีที่สำคัญในปัจจุบันมาก เรายังมีการจัดการเรียนการสอนในวิชาสัมมนาวิชาโครงงาน ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีโอกาสพัฒนาทักษะในการวิจัยเบื้องต้น มีโอกาสในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสาร นอกจากนั้นเรายังมีรายวิชาอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจ สำหรับการเข้าศึกษาในหลักสูตรระดับปริญญาตรีก็จะเป็นไปตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัย ก็คือเป็นผู้สำเร็จการศึกษาในระดับม.ปลายหรือเทียบเท่า หรืออาจจะในระดับที่สูงกว่า ก็เป็นที่ทราบกันดีว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราเป็นสถาบันแห่งการเปิดโอกาสทางการศึกษา เรายังมีรูปแบบการเรียนการสอนอีกแบบหนึ่งที่สำคัญก็คือเป็นการเรียนในรายกระบวนวิชา คือมาลงทะเบียนในบางรายกระบวนวิชา ซึ่งจะมีอยู่2ลักษณะสำคัญ เช่น นักศึกษาปริญญาตรีจากสถาบันอื่น หรือบุคลากรจาก สถานประกอบการอื่น สามารถมาลงทะเบียนในรายวิชาได้ เช่น อาจจะมาเรียนในรายวิชาฟิสิกส์พื้นฐาน หรือดาราศาสตร์ เมื่อเรียนแล้วและสอบผ่าน ก็สามารถนำผลการสอบนี้ไปยื่นกับสถาบัน หรือสถานประกอบการของตนเองได้ว่าได้ผ่านการเรียนวิชานี้มาแล้ว และสามารถสอบผ่านแล้ว ก็อีกรูปแบบหนึ่งของการเรียนในรายกระบวนวิชาที่น่าสนใจ และสำคัญมากในปัจจุบันก็คือเป็นการเรียนในระบบที่เราเรียกว่าการเรียนแบบ PDG เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนในระดับมัธยมปลาย สามารถเรียนในระดับมหาวิทยาลัยควบคู่ไปกับการเรียนในโรงเรียนได้ โดยใช้วุฒิม.3 เข้ามาสมัครเรียนในรายกระบวนวิชา โดยเรียนสะสมหน่วยกิตไปเรื่อยๆ เมื่อจบม.6 ก็จะโอนเข้ามาเป็นนักศึกษาในหลักสูตร และก็โอนรายกระบวนวิชาที่ได้เรียนมาแล้วเข้ามาด้วย ก็จะช่วยให้นักศึกษาสามารถจบการศึกษาได้รวดเร็วมากขึ้น
สำหรับหลักสูตรปริญญาโทของสาขาวิชาฟิสิกส์นี้ หรือหลักสูตรปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาฟิสิกส์ เราเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 จนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา 13 ปี ปัจจุบันเราใช้หลักสูตรปีพ.ศ. 2560 โดยเราเน้น การศึกษาเพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ โดยในภาควิชาจะมีทั้งกระบวนวิชา แผนวิชา และอาจารย์ที่มีคุณภาพ รวมทั้งเรายังมีงานวิจัยทั้งระดับในการตีพิมพ์ทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติ เพื่อเป็นการส่งเสริมงานวิจัยเพื่อพัฒนาทั้งทางด้านสังคม วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อรองรับกับการพัฒนาอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน สาขาวิชาฟิสิกส์เป็นสาขาวิชาที่ศึกษา ทางกายภาพ โดยเราเน้นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และใช้ภาษาทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มาอธิบายพฤติกรรมที่อยู่รอบๆตัวเรา โดยในงานวิจัยในภาควิชาจะมีหลายแขนง อย่างเช่น ฟิสิกส์ของเครื่องดนตรี การสร้างและพัฒนาเครื่องผลิตโอโซนและบำบัดน้ำเสีย การสร้างเครื่องผลิตพลาสมา การศึกษาอนุกรมเวลาทางอุตุนิยมวิทยา อย่างเช่น การวัดปริมาณน้ำฝนและอุณหภูมิในประเทศไทย การวิเคราะห์เสียงนกในประเทศไทยเป็นต้น โดยงานวิจัยเหล่านี้เราเน้นการวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อเข้าใจลักษณะทางธรรมชาติ และในปัจจุบันภาควิชาเรายังมีงานวิจัยใหม่ๆ เพื่อรองรับการพัฒนาของประเทศอีกด้วย
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในปัจจุบันภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์ยังได้รับทุนการศึกษาและทุนวิจัยอีกด้วยเราไปฟังอาจารย์ที่ได้รับทุนวิจัยกันดีกว่าครับ
สำหรับงานวิจัยนะครับของภาควิชาฟิสิกส์นะครับก็สามารถแบ่งได้เป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็คืองานวิจัยฟิสิกส์นะครับบริสุทธิ์นะครับในงานวิจัยกลุ่มนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับการจำลองการทำงานนะครับการศึกษาวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับงานด้านต่างๆนะครับของฟิสิกส์บริสุทธิ์ยกตัวอย่างเช่นวิชากลศาสตร์ควอนตัมนะครับเป็นการศึกษาพฤติกรรมนะครับของฟิสิกส์ระดับอะตอมนะครับส่วนกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มฟิสิกส์ประยุกต์นะครับกลุ่มนี้ก็ทำการศึกษานะครับและทำการทดลองนะครับหรือสร้างเครื่องมือนะครับเพื่อไปประยุกต์ใช้งานต่างๆนะครับเช่นในงานอุตสาหกรรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการสร้างเครื่องต่างๆนะครับเช่นเครื่องโอโซนและเครื่องพลาสมานะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับภาควิชาฟิสิกส์เนี่ยก็ได้รับนะครับทุนนะครับในงานวิจัยนะครับ จากสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับ2ทุนหลักนะครับก็คืองบแรกนะครับจะเป็นงบ เกี่ยวกับ งบมุ่งเป้านะครับจะเป็นการสร้างและพัฒนานะครับเครื่องกำเนิดโอโซนนะครับสำหรับบำบัดน้ำเสียในโรงงานอุตสาหกรรมครับประเภทชุบโลหะด้วยไฟฟ้านะครับงบที่2นะครับคืองบแผ่นดินนะครับ นี่ก็จะเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการสร้างเครื่องนะครับเครื่องพลาสมานะครับสำหรับการดับกลิ่นนะครับในงานอุตสาหกรรมนะครับซึ่งงบประมาณที่ได้รับนะครับส่วนหนึ่งก็จะนำมานะครับ ซื้อวัสดุและอุปกรณ์ในการทดลองนะครับของงานวิจัยนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะนำมาจ้างนักศึกษานะครับในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับ เพื่อแบ่งเบาภาระนะครับของนักศึกษานะครับของภาควิชานะครับ
คุณผู้ชมคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าถ้าเรียนจบภาควิชาฟิสิกส์ไปแล้วจะสามารถไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างผมมีคำตอบให้กับคุณผู้ชมเราไปติดตามกันครับ
สำหรับคนที่สำเร็จการศึกษาในสาขา ฟิสิกส์นะครับก็สามารถทำงานได้หลากหลายสาขาอาทิ งานราชการงานรัฐวิสาหกิจอย่างเช่นเป็นครูอาจารย์มหาลัย นักวิจัยหรือว่านักวิทยาศาสตร์นะครับหน้าที่หลักๆก็คือสอนหนังสือทำวิจัยแล้วก็คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ หรือว่าจะอยู่ในหน่วยงานของรัฐอย่างเช่นกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ทำหน้าที่พยากรณ์อากาศ หรือว่าอยู่ใน สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะครับทำหน้าที่ดูแลกำกับ การวัดต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นตำรวจในกองพิสูจน์หลักฐานนะครับก็คือทำหน้าที่ รวบรวมวัตถุพยานหลักฐานต่างๆหรือว่าจะทำงานในสำนักงานปรมาณู เพื่อสันตินะครับก็ทำหน้าที่ดูแลควบคุมเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์และตลอดต่อถึง การนำไปประยุกต์ใช้ในสาขาต่างๆนะครับ
และในช่วงนี้เรามีคำยืนยันจากนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาโทที่ประสบความสำเร็จว่าเขามีความรู้สึกหรือว่าความประทับใจยังไงบ้างที่ได้มาศึกษาที่นี่กันครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมเป็นนักศึกษาปริญญาโทภาควิชาฟิสิกส์นะครับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง อาจารย์ที่สอนนะครับ สอนได้อย่างทั่วถึงให้ความรู้ผมได้อย่างชัดเจนถูกต้องครับสามารถนำความรู้ไป ประกอบอาชีพใช้ได้จริงครับ ผมจึงอยากเชิญชวนผู้ที่มีความสนใจทางด้าน การศึกษาวิชาฟิสิกส์นะครับมาศึกษาที่ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
และทั้งหมดนี้ก็เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนของภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ผมได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ในครั้งหน้าจะเป็นคณะหรือว่าสาขาอะไรต้องรอติดตามชมกัน ในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว ผมวิชยาพุ่มคงรวมถึงทีมงานสำนักเทคโนโลยีการศึกษา ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ